ก็สำหรับฟังก์ชันแรกนะครับสำหรับการเดินทางเป็นฟังก์ชันระบบการนำทางครับ Navigator ในรุ่นตัว ZP และตัว M นะครับจะมีมาให้นะครับเป็นระบบ Navigator ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะผมจะลองตั้ง ก็สำหรับ ปลายทางนะครับ สำหรับปลายทางวันนี้เราก็จะไป เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ศิริราชนะสำหรับการใช้งานนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้ เป็น point แล้วก็กดที่ค้นหา ก็จะมีฟังก์ชันให้พิมพ์ ผมจะไปที่ศิริราชดู Enter มันก็จะประมวลผลให้ ปึ๊บมันก็จะมีให้เลือกนะที่ศิริราชโฟชุ นี่ ก็จะมี ผมก็จะไปหาจุดที่มันใกล้ที่สุด เป็นอย่างนี้ โอเค กดเริ่มนะ มันจะคำนวณเส้นทางให้ นี่คือระยะทางที่จะไปอ่ะมันคำนวณให้439กิโลเมตร นะครับ มีเส้นทางให้เลือกนะ เส้นทางแต่ละเส้นทาง มีทางด่วนด้วย ก็เดี๋ยวผมเลือกทางปกตินี่ สำหรับ ในส่วนของ
กำลังเริ่มต้นการนำทาง
โอเคสำหรับแผนในตัวแผนที่สำหรับตัวรถมันก็จะมี2แบบนะเป็น 2D เป็น 2D กับ 3D นะครับเนี่ยปรับเป็น 3D ครับ โอเคไปเริ่มต้นกัน
เลี้ยวขวาข้างหน้าที่สัญญาณไฟจราจร
ต่อไปคือขั้นตอนการ ใช้ระบบนำทางนะครับ โดยผ่าน Apple carplay เราจะต่อโทรศัพท์ตอนนี้ผมมี iPhone เครื่องหนึ่งนะผมก็จะต่อ วิธีการต่อก็คือกดเข้าไปที่เมนู หน้าจอแล้วก็ต่อ Apple carplay ตรงนี้นะครับ เขียวๆเนี่ย
ลองชิ
ตอนนี้ผมต่อเสร็จแล้วพอต่อเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเข้าไป มันก็จะขึ้นแผนที่มาให้ตอนนี้เราจะมากำหนดจุดวันนี้เราจะไปเที่ยวที่
อัมพวา
อัมพวาเราก็จะเข้าไปที่แผนที่ในแอปโทรศัพท์นะครับตรงนี้เราก็พิมพ์เข้าไปว่าอัมพวา
โอเคแผนที่ อัมภวาเย่ พอเจอแล้วนะคะ
พอเจอแล้วแอปมันก็จะส่งมา ที่ตัวหน้าจอ นะครับหน้าจอระบบนำทางของตัว Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับเราก็กดยืนยัน ลงไปในแผนที่ในมือถือ
ว่าใช้เส้นทาง
คือ ใช่กดง่ายๆผ่านมือถือไปเลยครับ แล้วก็มันก็จะคำนวณระยะทางมาให้เส้นทางมาให้แล้วกดเริ่ม เรียบร้อย
เหมือนกัน
ถนนพรานนก อีก 700 เมตร
ผ่าน
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์
จะรังสรรค์
โอเค